เรามีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ว่าเป็นการตัดต่อ ถ้าอัยการตอบคำถามนี้ไม่ได้ต่อศาล ในอนาคตที่จะต้องไปสู้กันในศาลเนี่ย ท่านต้องรับผิดชอบ
ว่ากรณีที่อัยการสูงสุดสั่งฟ้องคุณทักษิณเนี่ย
ครับ
ในมุมของคุณเทพไทคิดว่าเป็นไปตามคาดไหมหรือเซอร์ไพรส์หรือยังไง
เซอร์ไพรส์เล็กน้อย
ทำไมฮะ
คือผมเนี่ยถ้าให้ผมประเมินนะผมก็คิดว่าเกมนี้เนี่ยอาจจะ
ครับ
เลื่อนไปอีก แล้วก็ยื้อไปสักพักหนึ่ง
ครับ
เพราะดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่ามันมีการ เจรจากันมีการดีลกันอะไรเนี่ยมันยังไม่ลงตัว
ครับ
แล้วก่อนที่จะสั่งเนี่ยมันก็อาจจะต้องเลื่อนไป
ครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยกระแสสังคมมันก็กดดันมาก
อืม
ซึ่งอัยการถ้าหากว่าเลื่อนไปอีกอัยการก็ต้องตอบคำถาม
อืม
เพราะว่าทั้งคปท.ทั้งคุณวัชระก็ไปยื่นหนังสือเพื่อที่จะสั่งฟ้องให้ได้
ครับ อืม
แต่ว่าพอเรื่องนี้เนี่ยผมก็คิดว่าเหมือนกับข้อสอบรั่ว
ทำไมฮะ
ก็คือว่าคุณทักษิณรู้ก่อนอยู่แล้วว่าจะมีการสั่ง <laughs> จะโดนสั่งอยู่แล้ว
ว่าจะโดน
คือกระแสมันออกมาวันสองวันอยู่แล้ว
ครับ
ว่าเรื่องนี้เนี่ย เขาสั่งแน่ว่าฟ้องเพราะพอคุณทักษิณแกนกรู้อยู่แล้วพอรู้ปั๊บแกก็ต้องป่วยละ คือมันจะทำไงล่ะ
พูดแบบนี้เหมือนคุณเทพไทไม่เชื่อหรือเปล่าว่าคุณทักษิณป่วยโควิด
คือที่ผมคือไม่ใช่ผมไม่เชื่อแต่ว่าคือผมแปลกใจว่าคือคุณทักษิณเนี่ยไปหลายที่มาก
ครับ
แล้วก็รอบข้างคุณทักษิณเนี่ยก็ห้อมล้อมด้วยบรรดาหัวคะแนนนักการเมืองรัฐมนตรีเต็มไปหมด
ครับ
แต่ว่าติดโควิดเนี่ยคุณทักษิณติดคนเดียวคนอื่นไม่ติดเลยอ่ะ คือผมยังไม่รู้เลยว่าใครติดบ้างอ่ะ
ครับ
ผมก็เลยตั้งข้อสังเกตไว้แค่นั้นเองผมไม่ใช่ผมไม่เชื่อนะ <laughs> ผมสังเกตว่าพอหลังจากที่รู้ว่าอัยการเนี่ยสั่ง
ครับ
ฟ้องแน่เนี่ยนะคุณทักษิณก็ป่วย
อืม ครับ
แล้วก็ยื่นคำร้อง
ครับ
ขอเลื่อนออกไป
อืม
ผมเนี่ยเข้าใจว่าโดยธรรมดาแล้วโดยทั่วไป
ครับ
ก็คือหมายความว่าถ้าหากว่าอัยการให้เลื่อนไปเนี่ยนะก็ไปฟังคำสั่งฟ้องไม่ฟ้องก็วันที่นัด
วันที่เลื่อน
วันที่เลื่อน
แต่อันนี้ไม่ใช่นะ
อันนี้สั่งเลย
สั่งเลยแล้วเลื่อนส่งตัวถูกไหมฮะ
ใช่สั่งไว้เหมือนกับเสียบปักไว้ก่อนแล้วก็ <laughs> ค่อยปล่อยแล้วก็ค่อยมาว่ากัน อันเนี้ยผมทำให้ผมแปลกใจมาก
งั้นประเด็นตรงนี้ผมถามต่อเลยว่าในนัยยะทางการเมืองในมุมของคุณเทพไทเนี่ย
ครับ
คิดว่ามันเป็นผลมาจากดีลเดิมดีลลับดีลปีศาจหรือไม่เกี่ยวกับดีลแล้วแต่เป็นเหตุบ้านการเมืองในช่วงที่คุณทักษิณเนี่ยได้รับการพักโทษแล้วก็เดินสายต่างๆนานามันเป็นผลมาจากตรงนี้ไหมฮะ
คือในข้อกฎหมายเราไม่ล่วงเกินนะเพราะเราเอาในมุมทางการเมือง
ครับ มุมการเมือง
ผมก็คิดว่ามันต้องเกี่ยวกับดีลแหละเพราะว่า คือหลังจากดีลแล้วคุณทักษิณก็มาอยู่ในประเทศไทย
ครับ
คือถ้าคุณทักษิณสงบเสงี่ยมเจียมตัวแล้วก็ตกลงตามดีลก็คือมาเลี้ยงหลานจริงเนี่ยนะ
ครับ
คือผมก็คิดว่ามันก็ไม่จะไม่เป็นแบบนี้แต่บังเอิญว่าคุณทักษิณเนี่ยเขา
อืม
ออฟไซด์มากไปหน่อยหนึ่งครับเคลื่อนไหวมากไปหน่อยหนึ่ง
อ่า ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่ง ในเหตุผลที่บอกว่าจะมาเลี้ยงหลานเนี่ยเลี้ยงหลานแค่ 10% 90% เนี่ยก็คือ
ครับ
<laughs> การเมืองล้วนๆ
เออ
อันนี้เลยทำให้โดนคอมเมนต์นะ
ครับ
แล้วก็เลยพอโดนคอมเมนต์มันก็เหมือนกับว่าโอเคก็
อืม
สั่งสอนซะหน่อย
อ๋อ
กระตุกให้ซะหน่อยอย่างเงี้ยกระตุกซะหน่อย
อันนี้เหมือนกระตุกกลับมา
กระตุกมันอยู่ในร่องในรอยอยู่ในลายอยู่ในเส้นท
อ๋อี่
ขีดไว้ว่าที่ตกลงกันไว้ว่าคุณเดินแค่นี้นะ
ฮะ เดินสายเยอะไปแล้วนะเอามาหน่อย
กระตุกว่าเอาแค่นี้คุณไปไกลนะ
อ่า
คุณบินสูงไปก็เหมือนก็เขาเรียกว่าเหมือนว่าวอ่ะกำลังจะติดลมบนนะ
ครับ
<laughs> ก็ดึงลงมาหน่อย
ก็ดึงลงมา
ให้มันอยู่ในที่ควบคุมได้
อ๋อ
control ได้ก็แค่นั้นเองอ่ะผมว่า
หรือเป็นเพราะว่ากลุ่มอำนาจเดิมกับตัวคุณทักษิณเองเนี่ยไม่ได้ลงรอยกันไอ้ที่จับมือกันก็จับมือหลวมๆแล้วคุณทักษิณกลับมาเนี่ยด้วยความเคารพนะฮะคือเพื่อไทยก็เป็นรัฐบาลมีคุณเศรษฐาเป็นนายกคุณทักษิณได้กลับบ้านนะเรือนจำก็ไม่รู้
ไม่ต้องติด
มาติดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมันเหมือนกับว่าโหเพื่อไทยเนี่ยได้ทุกอย่างเลยกลุ่มอำนาจเก่าเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วแบบนี้จัดการซะหน่อยมันเป็นไปได้ไหม
คือผมคิดว่ามันสมประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายอยู่แล้ว
ครับ
คือเหมือนกับกรณีดิวเนี่ยเหมือนกับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ครับ
คือหมายความว่าคุณทักษิณก็ต่อรองเรื่องมาโดยไม่ต้องติดคุก
อืม
แต่บังเอิญว่าโอเคอาจจะ ติดคุกนิดหน่อย
ครับ
ผมคิดว่าคุณทักษิณเข้าใจว่าตัวเองไม่ติดคุกเลย
อืม
เข้ามาก็กลับบ้านเลยแต่ว่าพอติดคุกแค่
ครับ
ปีหนึ่งเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้น ก็ไม่ยงอยู่ในเรือนจำก็ขออยู่ในโรงพยาบาลให้ครบ
อืม
ตามเงื่อนไขก็เลยเป็นที่มาของการป่วยเรื้อรังมาจนถึงอยู่โรงพยาบาล
อืม ครับ
นะครับเพราะ ไอ้เรื่องนี้ผมว่าคุณทักษิณก็คือได้มันได้ทั้งสองฝ่ายแต่ว่าหลักของกลุ่มอนุรักษ์นิยมเนี่ยคือเขาไม่ต้องการให้
ครับ
พรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นรัฐบาล
ครับ
นี่หลักของเขาอยู่ตรงนี้แต่ว่าคุณทักษิณก็ต่อรองหลายๆอย่างใช่ไหมหนึ่งคุณเศรษฐาต้องเป็นนายกนะเขาต้องกลับบ้าน
อืม ฮะ
นะครับแล้วก็ อาจจะคดีความทั้งหมดเขาก็ต้องโล่งซึ่งอันนี้เราไม่แน่ใจว่ามันยาวไปถึงพาน้องกลับบ้านด้วยหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะ
ครับ คุณยิ่งลักษณ์ใช่ไหมฮะ
ใช่แต่ว่าถ้าดูตอนนี้หมายความว่าตอนนี้เนี่ยคือคุณทักษิณก็ได้
อืม
แล้วก็ฝ่ายอนุรักษ์ก็ได้
อืม
เพียงแต่ว่าพอวันนี้เนี่ยถ้าพอคุณทักษิณไม่ค่อยสงบเสงี่ยมเจียมตัวไม่ค่อยเคลื่อนไหวเท่าไหร่
ครับ
มันก็ทำให้เกิดความอาการหมั่นไส้ขึ้นมา
อืม
คือในขณะเดียวกันระหว่างการจับมือข้างบนเนี่ย ผู้นำของกลุ่มอนุรักษ์นิยมกับผู้นำของระบอบทักษิณคือคุณทักษิณจับมือกัน
ครับ
สมประโยชน์ด้วยกันแต่มวลชนข้างล่างเนี่ยมันอารมณ์มันไม่ไปด้วยไง
เขายังไม่ได้ดีกันนะ
ก็ยังเห็นไงยังเห็นร่องรอยว่ามวลชนข้างล่างยังมีความงงๆไงทั้งสองฝ่ายนะ
ใช่ไหมฮะ ฮะ
ทั้งฝ่ายเสื้อแดงทั้งฝ่ายเสื้อเหลืองกปสสงงๆกันไปหมดแล้วก็สเปซสปะเคลื่อนไหวกันยังสเปซสปะมากไง
ครับ
คือไม่รู้ว่าข้างบนก็เอายังไงไอ้ข้างล่างก็จะตีกันอยู่นั่นแหละ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ เนี่ยก็เลยเป็นที่มาของสถานการณ์ปัจจุบันและพอมวลชนของกปปสมวลชนของคนเสื้อเหลืองก็ไม่ค่อย happy กับการเคลื่อนไหวของคุณทักษิณ
ครับ
ก็เคลื่อนไหวก็ยังอัดอยู่ยังโจมตีอยู่ยังอะไรอยู่
ก็ยังไม่ชอบอยู่เหมือนเดิม
ไม่เดิมก็เลยก็จำเป็นต้องกระตุกคุณทักษิณว่าเฮ้ยอย่ามากไปนะเพื่อนหมั่นไส้คนหมั่นไส้
อ๋อ ขอสักนิดนึง
ก็เลยเป็นที่มาก็เลยที่มาของคดี112
ถ้าสมมุติในวันที่ 18 มิถุนายนนะคุณทักษิณปรากฏตัวไปฟังคำสั่งฟ้องอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะฮะ
ครับ
ในมุมของคุณเทพไทคิดว่าคุณทักษิณจะได้รับการประกันตัวไหมครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีการถกเถียงกันว่าถ้าดูมาตรฐานของคดี 112 เนี่ย
ครับ
ก็มีทั้งที่ได้รับการประกันตัว
ครับ
แล้วก็ไม่ได้รับการประกันตัวนะแต่ที่ไม่ได้รับการประกันตัวส่วนใหญ่ก็คือจะทำผิดเงื่อนไข
ครับ
กลัวว่าจะไปก่อเหตุซ้ำอะไรอย่างเงี้ยกรณีคุณทักษิณเนี่ยคนก็วิเคราะห์ว่าแต่เคยออกนอกประเทศไปแล้ว
ครับ
ตรงนี้ในมุมคุณเทพไทคิดว่ายังไงฮะ
คือหลักในการประกันตัวของศาลเนี่ยก็มันมีอยู่2 1ไม่หนี2ไม่ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ครับ
นะในกรณีของคุณทักษิณเนี่ยถ้าพิจารณา2ข้อนี้นะ1ไม่หนีเหรออันนี้ไม่มีหลักฐานเพราะเป็นนักโทษที่เคยหนีคดีมาแล้ว
อืม
แล้วหนีนานด้วยหนีตั้ง 17 ปี
ครับ อืม
อันนี้เข้าเกณฑ์อยู่แล้ว2ไปยุ่งกับพยาน หลักฐานไปยุ่งเหยิงอะไรไหมคุณทักษิณออกมาเนี่ยถ้าได้พักโทษก็เคลื่อนไหวทางการเมืองแน่นอน
ครับ
อาจจะเคลื่อนไหวมีมวลชนกดดันมีอะไรเนี่ยไปทำโน่นทำนี่ไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานอะไรเนี่ยเป็นไปได้
อืม
นะคือถ้าพิจารณาอย่างตรงไปตรงมานะโดยข้อกฎหมายนะคุณถ้าเป็นนักโทษทั่วไปที่ไม่ใช่ชื่อทักษิณก็แล้วกัน
ครับ อ่า
ไม่ได้รับการประกันตัว
อืม
แต่บังเอิญว่า คุณทักษิณเนี่ย
ครับ
ผมก็เลยเชื่อว่าเขาได้ประกันตัว
เหรอ
ผมฟันธงว่าเขาได้ประกันตัว
ฟันธงเลย18มิถุนายน
ครับ
ได้ประกันตัวแน่นอน
ได้ประกันตัว
อืม
คือผมเนี่ยฟันธงคุณทักษิณมา3ข้อนี่ถูกทุกข้อข้อนี้ผิดข้อเดียวก็คือว่าอัยการผมฟันธงอัยการสั่งไม่ฟ้อง
อ่าอ่า
แต่บังเอิญว่าเกมมันพลิกอันนี้นะต้องขอโทษแฟนๆด้วย <laughs> ฟันธงผิดไปข้อหนึ่ง
<laughs> อ่าอ่าอ่า
อันนี้เกมมันพลิกไงคราวนี้ผมฟันธงต่อที่คุณอ๊อฟถามก็คือว่าได้ประกันตัว
ครับ อืม
วันที่18
โอเค